สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่เราอยู่กันในป่ามังคุดนะเนี่ย <laughs> ไปไหนองครักษ์ ตาม ลูกมังคุด ในสวนมังคุด มันก็จะร่มๆ แดดไม่ร้อน แต่ยุงอ่ะมันจะเยอะ ยุงมันจะเยอะหน่อยในสวน นะ เนี่ยสวนมังคุด บันไดสำหรับไต่ขึ้นต้น ต้นมันสูง <laughs> นี่แหละมังคุด อ้าว อุ้ย ยุง มังคุด เห็นไหม เพื่อนๆเห็นลูกไหม ห้อยกระต๊อกกระแตก <laughs> โอ้ยยุงกัดเพื่อนๆออกกันดีกว่า ยุงกัด